สวัสดีครับ ช่าง CUSTOMIZER'Ed นะครับ ก็เป็นช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ มาดูแผงคอนะครับ CNC ของ Ninja400 นะครับนี่ทำใส่ ดิสคู่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นคันแรกนะครับ คันแรกที่ทำ full นะครับ full หมายความว่า ใส่ upside down หน้านะครับดิสคู่นะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่แปลงระบบเป็นโชว่านะครับ เป็นโช้ค ตัวเก่านะครับก็ไซส์สีก็บอก หัวล่างเป็น CBR 1000นะครับ แล้วก็ทำตอนนี้ ใส่ล้อ Z900 นะครับ เบิกล้อใหม่ เบิกจานใหม่นะครับ เบิกล้อใหม่ เบิกจานใหม่ ตอนนี้เอามาส่งมาทำบูชล้อนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูชุดหลังนะครับ นี่คือชุดหน้า ชุดหลังนะครับ นี่ ชุดหลังก็เป็น Z900 เหมือนกันนะครับ เบิกใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นสวิงอาร์ม Z 1000ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว จับปั๊มล่างนะครับ จับปั๊มล่างทำให้มันเสร็จนะครับ สำนักนี้ทำเสร็จทีเดียวนะครับ ไม่ต้องมาทำใหม่ครับ นี่นะครับ สนใจ สั่งได้นะครับ รับทำนะครับ ราคาก็มิตรภาพนะครับ ผมอยากทำราคาไหนบอกได้ ตอนนี้ มีหลายราคามากนะครับ ลูกค้าสนใจก็บอกได้ อันนี้ลูกค้าส่งรถมาจาก ภูเก็ตหรือไม่ก็ใต้นะผมจำไม่ได้ส่งมาจากภาคใต้เลยค่าส่งประมาณ 14,000นะครับ ไปกลับ นะครับ สนใจบอกได้นะครับผม โอเคครับ